สวัสดีครับพบกับ Hobbyslam อีกแล้วนะครับจากตอนที่แล้วที่เรามี test นมเปรี้ยวกันนะครับว่าเมื่อดื่มแล้วสามารถลดปริมาณแอลกอฮอล์ได้จริงหรือเปล่านะครับก็ได้ผลกันแล้วก็ลองไปตามดูกันนะครับคราวนี้มีทางบ้านแนะนำมาครับว่ามีสี่กิจกรรมที่ห้ามทำก่อนเข้าด่านตรวจแอลกอฮอล์นะครับไม่งั้นอาจจะถูกจับได้นะครับจะเป็นอะไรลองติดตามชมเลยครับ กิจกรรมแรกที่เขาบอกว่าไม่ควรทำก่อนเข้าด่านนะครับก็คือกินขนม เอแคร์นะครับกินขนม เอแคร์แล้วเกี่ยวอะไรเขาบอกว่ากินปุ๊บมันจะมีแอลกอฮอล์นะแล้วทำให้เราเป่าแล้วเครื่องวัดมันขึ้นนะครับจะจริงหรือเปล่าลองพิสูจน์กันดูเลยเดี๋ยวผมกินแล้วก็เป่าดูเลยนะฮะ ไฟดู ลองลองดู เดี๋ยวลองเป่ากันดูเลยนะครับกินหมดแล้วสี่ชิ้น ไม่ขึ้นนะครับสรุปว่าไม่จริงนะครับกินเอแคร์นี่ไม่เกี่ยวนะครับโอเคเดี๋ยวลองอันต่อไปครับ ของชิ้นต่อไปก็คือยาแก้ไอนะครับอ่ะลองดูว่าจริงเปล่า โอ้ กินไปสองจิบนะ โอ้โห หนึ่งร้อยเก้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างนี้นี่คือถ้ากินก่อนเข้าด่านโดนแน่นอนนะครับ
สำหรับเจ้ายาแก้ไอนี่นะครับเราต้องใช้เวลาถึงสิบนาทีเลยนะครับแล้วผมก็ดื่มน้ำอีกสองแก้วด้วยกว่าที่ค่าแอลกอฮอล์จะกลับมาสู่ภาวะปกตินะครับ
อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ไม่ควรทำก่อนเข้าด่านตรวจแอลกอฮอล์ก็คือบ้วนปากนะครับจะจริงหรือเปล่าลอง test ดูเลยครับ นี่ test เลย จะได้ผลยังไงเดี๋ยวรอแป๊บนึง นี่ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์โดนแน่นอนนะครับ
เจ้าน้ำยาบ้วนปากนี่นะครับเราต้องใช้เวลาถึงยี่สิบนาทีเลยนะครับแล้วก็ผมยังต้องกินน้ำอีกสองแก้วด้วยเพื่อให้ค่าแอลกอฮอล์เนี่ยกลับมาสู่ภาวะปกติก็คือเป็นค่าศูนย์
เป็นเรื่องจริงนะครับเราไม่ควรบ้วนปากก่อนเข้าด่านนะครับเออทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับ อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าห้ามทำก่อนเข้าด่านก็คือ ใช้สเปรย์ดับกลิ่นปากนะครับจะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูเลยครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์อีกแล้วนะครับก็แปลว่าเป็นเรื่องจริงนะครับห้ามฉีดดับกลิ่นปากก่อนเข้าด่านนะฮะ
เจ้าสเปรย์ดับกลิ่นปากนะครับเราต้องใช้เวลาถึงสิบนาทีเลยนะครับกว่าที่แอลกอฮอล์จะสลายตัวหมดไปนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับจากการทดลองของเราก็จะมี เอแคร์ เดียวนะครับที่ไม่จริงน้ำยาบ้วนปากยาแก้ไอสเปรย์ดับกลิ่นปากอันนี้จริงนะครับสามกิจกรรมหลังนี้นี่ห้ามทำก่อนเข้าด่านตรวจแอลกอฮอล์โดยเด็ดขาดนะครับไม่งั้นอาจจะเกิดความคลาดเคลื่อนนะครับทำให้ถูกจับได้นะครับก็เหมือนเดิมถ้าอยากให้เราพิสูจน์อะไรอีกสามารถส่งข้อความมาทาง inbox ของ Facebook เราก็ได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์มาทางด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ